สลามอะลัยกุมครับ เป็นยังไงกันบ้างสำหรับ การถือศีลอดวันแรก การคาดหวังว่าพวกพวกเราทุกคนนะครับ จะ มีความสามารถอดทนนะครับและก็คิดว่าทางเดือน คงจะทำได้ดีนะครับวันนี้ก็เย็นๆนะครับไม่รู้ไม่รู้จะไปไหนก่อนที่จะละศีลอดนะผมขออนุญาตพามาชมบรรยากาศที่เงียบสงบนะครับ ในมาเลวิถีชาวบ้าน นะครับก่อนที่พวกเราจะไปละศีลอดกัน นะครับ สักนิดหนึ่งนะครับผมพามาชมที่เดิมแหละเป็นที่ที่ ผมมาทุกวัน นะครับไปชมเลยว่าเขามีวิถีชีวิตอ่าอะไรกันบ้างนะครับสไตล์บางแอน นี่นะครับเวลายามน้ำลงนะครับเราจะเห็นว่า มันจะ ลงเยอะมากสะพานนี่ประมาณ สองร้อยเมตรจากฝั่งนะครับ นี่เป็นเรือเรือท่องเที่ยวบริษัท ใหญ่ๆก็จอดอยู่แถวนี้เป็นประจำ นะครับโดยปกติก็คอยบริการรับส่งแขก ก็ในส่วนที่เราเห็นก็จะเป็นโรงแรมอยู่ข้างหน้ามั้งนะครับโรงแรมอยู่ข้างหน้า นะครับ เสน่ห์ของที่นี่อีกอย่างหนึ่งเวลาน้ำลงน้ำมันจะลงเยอะมาก นะครับต่างจากฝั่งตะวัน ออก บ้านของเรา นี่นะครับเรามาชม ผมพาชม เนี่ยเวลาน้ำลงเนี่ยมันจะแห้งจากฝั่งเยอะมาก นะครับ เป็นกิโลก็ว่าได้นะครับ นี่เรายืนสะพานยืนมาจากชายฝั่งแล้วประมาณสองร้อยเมตร และคนที่ออกไปทอดแหอยู่ข้างหน้า ห่างจากเราไปอีก เป็นร้อยเมตรนะครับนี่แหละคือเสน่ห์ตะวันตก อีกอย่างนึง นี่คือความเงียบสงบของ ของณเวลานี้นะครับวันนี้ก็มีฝนตกนะครับฟ้าหลังฝนอากาศจะดีประมาณนี้ผมชอบ ชอบมาที่นี่นะครับมันให้ความรู้สึกที่ เงียบสงบด้วยแล้วก็ บรรยากาศดีด้วย นี่นะครับเรามาชมวิถีชาวบ้านกันเวลานี้ นะครับ ข้างหน้า นี่ น้ำลงเลยยังห่างจากฝั่งอีกเยอะเป็นรอยรอยเมตรเลยนะครับเป็นเสน่ห์มากสำหรับที่นี้ บวกกับตอนนี้ทะเลเงียบสงบ นะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับและ นี่น้ำทะเลเงียบสงบ นะครับ สั้นทรายที่ยืนออกมาจากฝั่งนะครับผมว่าเป็นกิโลนะครับ ข้างหน้าเราก็เป็นวิถีชาวบ้าน นะครับตอนนี้ ก็คือเดี๋ยวจะซูมมาเห็นอีกสักนิด หาห้อยกัน นะครับ หาห้อย แล้วก็มี ออกมาตกเบ็ดกัน นะครับห้ากับเก้า นี่ก็เป็นปีที่เป็น คนทำงานบินผ้า ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับชาวภาพบรรยากาศวันนี้ นะครับ เป็น รอมฎอนวันแรกด้วย นะครับ เป็นภาพบรรยากาศหนึ่งสงบนะครับ คอยพวกเราได้ทำ ปฏิบัติความดีในเดือนนี้ ด้วยกับความสมบูรณ์นะครับและก็ได้อะไรหลายอย่างของเดือนรอมฎอนปีนี้ นะครับฝากบังฝากชมบังให้ด้วยนะครับชิคกี้ครับ อัสสลามุอะลัยกุมครับ